สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับ ผมลุงธัช นะครับลุงธัช Channel ครับวันนี้ ผมจะมาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่16พฤษภานะครับ16พฤษภา64เรามาเจอกันพี่น้องครับและวันนี้ลุงธัชจะมานำเสนอนะครับเป็นแต้มล่างนะครับแต้มล่างตัด2สูตรครับลงไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ ช่องลุงธัชไทยลาวเนาะ มาครับ ลุงธัชไม่ได้ลงหลาย งวดแล้วครับงวดนี้จะเริ่มลงแล้วครับเริ่มจะลงทีหน่อยนึงแล้วเนาะ มาดูกันครับแต้มล่างวันนี้ลุงธัชจะใช้2สูตรตัดกันพี่น้องครับ มาครับมาฟังคำเตือนแล้วรับชมเลยพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ลุงธัชกำลังนำเสนอเป็นแค่แนวทางครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับเจ้าของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีเนาะ ด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel พี่น้องครับ แต้มล่างต่อไปจะเป็นเลข ล่างตรงๆนะครับโดยลุงธัชจะเอาแต้มล่างนี้ไปตัดนะครับวันนี้ผมจะเริ่มคำนวณจาก1มีนาก็ได้พี่น้องครับ จะได้ไม่ยาวเกินไปนะ1มีนาลุงธัชคำนวณพี่น้องครับ มาครับ จะได้แต้มอะไรครับวันนี้ครับ ชุดที่1 10บนบวก10หน่วยที่4นะครับ10บน10หน่วยที่4นะครับ3บวก0ได้3บวก6ได้9ครับ ก็บวก0บวก1ไปเลยนะครับได้9ได้0ได้1ได้2ลุงธัชวางไว้4ตัวนะ ส่วนชุดที่2 100บนบวก100ที่1 100บนบวก100ครั้งที่1 5บวก2ได้7ครับ7บวก0ได้7บวก1ได้8บวก1ได้9บวก1ได้0บวก3ได้3ครับตัวสุดท้ายบวก3นะพี่น้องนะ นี่นะครับลุงธัชลืมแสดงวิธีทำ เผื่อใครอยากจะไปคิดย้อนดูก็ตามนี้นะครับ มาครับ เรามาตัดเลยพี่น้องครับ ตัวที่1ที่ได้ก็คือ9ครับ0 1 2ไม่มีครับได้9กับ0พี่น้องครับ เราคำนวณจาก1มีนามาใช้16มีนาครับ8 9 0 4 2 2 2ตัวล่างที่กำลังทำกันอยู่ออก19นะครับ19 1บวก9เป็น0ครับเป็น10ก็จะถูกแต้ม0นะครับ วันนี้ชนกันแล้วได้2ตัวครับแต้ม9กับแต้ม0ครับ ถูกแต้ม0นะครับ มาครับไปต่อเลยพี่น้องครับลุงธัชพาคำนวณงวดต่อไปคือ16มีนาไปใช้1เมษาครับ10บนครับ บวก10หน่วยครั้งที่4ครับ2บวก5เป็น7บวก6เป็น13ครับ3ได้3ได้4ได้5ได้6ไปเลยนะครับ ชุดที่2ก็100บนบวก100ที่1 100บนบวก100ที่1ก็ได้4ครับ ได้4ได้5ได้6ได้7 7บวก3ได้0นี่นะครับ ก็จะเอามาชนครับเอาเลขชนมาตัดเป็นเลขแต้มครับ3ไม่มีครับ4ครับตัวที่1มาแล้วพี่น้องครับคือ4นะ มีแต้ม4นะครับแต้ม5แต้ม6ครับ วันนี้ตัดแล้วได้3แต้มครับ4 5 6ครับ มาดูเลยครับรางวัลมันออกอะไรพี่น้องครับ4 2 2 2 7 0 2ตัวล่างออก05นะ0บวก5เป็น5นะครับแต้มที่ถูกก็คือแต้ม5พี่น้องครับ แต่งวดนี้ได้3ตัวครับ ได้น้อยได้มากไม่เป็นไรพี่น้องครับเดี๋ยวลุงธัชจะไปตัดกับชุด ล่างตรงๆครับมาให้พี่น้องดูครับถูกนะครับ ได้แต้ม5ครับไปต่อเลยพี่น้องครับ10บน คือ7ครับ10หน่วยที่4ครับคือ7เหมือนกัน7 3 21ได้แต้ม1นะไม่ใช่ครับ1ได้1 1ไปบวก0ได้1ได้2ได้3ได้4ครับ1 2 3 1 2 3 4ครับ เอาชุดที่2มาครับ100บนลุงธัชให้ใช้นะ บวก100ครั้งที่1ครับ100ครั้งที่1 2บวก7ได้9ครับ9บวก0ได้9บวก1ได้0บวก1ได้1บวก1ได้2บวก3ได้5ตัดเลยครับ ตัวที่1คือแต้ม1มาเลยครับ2ครับ แต้ม2 3ไม่มี4ไม่มี งวดนี้ได้แต้ม1กับแต้ม2พี่น้องครับได้2ตัวอีกครับงวดนี้ มาครับมันออกอะไรล่ะครับ16มีนา100 7 8 7 2ตัวล่างออก5 6 5บวก6เป็นเท่าไหร่ครับพี่น้องเป็น11ก็จะถูกแต้ม1นะ ถูกแต้ม1ครับ ไปต่อพี่น้องครับลุงธัชจะพาคำนวณ16เมษาไปใช้2พฤษภาเลย ไปเลยครับ10บนครับ10กับหน่วยครั้งที่4 8บวก6ได้14 14บวก4ได้18 8บวก0ได้8บวก1ได้9บวก1ได้0บวก1ได้1 8 9 0 1ครับ ชุดที่2มาครับลุงธัชให้ใช้ร้อยบนครับ แล้วก็ร้อยครั้งที่1 7บวก1ก็จะได้8ครับ ได้8ได้9ได้0ได้1ได้4ครับ โอ้วันนี้ได้เลขตัวเดียวกันครับ8901ครับมา3ตัวในนี้ได้4ตัววันนี้ ได้แต้ม8แต้ม9แต้ม0แต้ม1ครับ ออกอะไรพี่น้องครับ501 272 2ตัวล่างออก18 1บวก8เป็น9ครับ ถูกแต้ม9นะ แต่หลายตัวหน่อยหนึ่งพี่น้องครับได้4ตัวมาครับทีนี้เรามาดูงวดสุดท้ายกันครับงวดนี้เป็นงวดปัจจุบันพี่น้องครับซึ่งทำงวดนี้เสร็จพี่น้องเอาไปใช้ได้เลยครับ ไปเลยครับ10บนครับ10หน่วยที่4ครับ7บวก2เป็น9 9บวก9เป็น18ได้8ได้9ได้0ได้1นะครับ แล้วก็สูตรที่2 ร้อยบนแล้วก็ร้อยครั้งที่1นะครับ2บวก3เป็น5ได้5ได้6ได้7ได้8ได้11นะครับตัวสุดท้ายบวกด้วย3มาครับตัดเลยพี่น้องครับ8ครับตัวแรกคือแต้ม8มาเลยครับ9ไม่มี0 1มาแล้วพี่น้องครับแต้มของเรานะครับ ได้แต้ม8กับแต้ม1ถ้า8มาหาลุงธัชเขียนให้นะครับ ถ้าแต้ม8มานะจะได้เท่านี้นะครับ08 17 26 35 44 53 62 71 80 99ครับถ้าแต้ม8มาพี่น้องครับได้10ชุดนะ10ชุดนี้ถ้า1มาแล้วพี่น้องครับ01 10 29 38 47 56 65 74 83 92นี่นะครับ ในนี้จะมีแต้มเท่านี้นะครับ ถ้าลุงธัชคัดเน็ตให้นะครับถ้าคัดเน็ตให้นะ71 17 56 65 62 26นี่นะครับลุงธัชวางแค่นี้ครับแต้มวันนี้ จะมีโอกาสมาพี่น้องครับในนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวลุงธัชนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ นี่คือแต้มล่างครับพี่น้องครับต่อไปนะครับลุงธัชจะเอาเป็นเลขล่างสองตัวล่างนะครับสองตัวล่างตรงๆนะ เลขล่างชน2สูตรนะครับ ซึ่งเสร็จแล้วลุงธัชจะมาตัดกันนะครับมาครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้กันครับเดี๋ยวเรามาเจอกันชุดเลขล่างชน2สูตรแล้วผมจะเอาแต้มมาตัดครับมาครับงวดนี้ขอให้เฮงขอให้ปังครับขอให้โชคดีทุกคนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ